ครับ
เฮ้ย
<laughs> นี่ครับโอ้ย ทั้งเผ็ดทั้งฮ้อนบ่หรือ
กินน้ำไปเลยเด้อ
เผ็ดจัง หึ
เอากินน้ำไปเลยเด้อ
เอาน้ำมาเด้อ โอ้ยพี่น้องเอ้ย มันฮ้อนแนวนี้กินเผ็ดๆแนวนี้ ตายถิ่มไปซื้อไปจังเนาะครับ <laughs> สนุเฮ็ดเส้นหรือเผ็ดคักเผ็ดแน่โอ้ย สิฆ่าผัวซะบ่แบบนี้ สวัสดีครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกคนเด้อ อ่าแล้วก็มื้อนี้มากินข้าวนำกันเด้อพี่น้องครับ มื้อนี้แม่บ้านเราไปอ่า ผัดกะเพรามาให้กินครับมื้อนี้ หน้าตาดีเลยมื้อนี้ กินข้าวนำกันเด้อครับพี่น้องครับ มากินข้าวนำกันครับ มามามาโอ้ยเพิ่นบ่ไหวเลยสงสัย กำลังไปเอาหลานมาครับบางหันก็เลย เพิ่นกินก่อนเนาะเบิดแล้วทางนี้ <laughs> มามา ใส่น้ำกันครับพี่น้องได้ไข่ดาวหน่วยหนึงครับ
เฮ้ย
<laughs> นี่ครับโอ้ย ทั้งเผ็ดทั้งฮ้อนบ่หรือจังใด อ้าวเนาะครับพี่น้องเนาะมาครับเบากล้องขออนุญาตลงมือก่อนเด้อเพราะว่าสาวนุ่ยเบิดแล้วแม่นบ่
ไปเลยเด้อ
หมดแล้ว ครับ สาวนุ่ยแล้วก็ยิ้มอยู่พี่น้องบางเทื่อล่ะ <laughs> เออกินข้าวกินน้ำเวลา อีหยังเราก็ยิ้มอยู่ครับแต่ว่าเวลา แบบถ่ายคลิปบางเทื่อเราบ่มีอารมณ์แล้วอะ <laughs> อืม ขึ้นไปหน่อยครับ
ฮะ
เอาใส่ซอสให้เขาบ่
เออ
มันก็
เออ
อืม อืม เป็นเรื่องเป็นเรื่อง ไข่ดาวครับ
มันบ่แม่นมักพริกอันนี้
มาไหนครับ
เผ็ด
แต่หมักเผ็ดตัวหมักเผ็ดเอ้ยหมักพริก หมักพริกบ่แม่นเนาะ ปกติเขาต้องเอิ้นหมักเผ็ดเนาะ เขาเอิ้นหมักพริก บ้านเจ้าของเอิ้นหยังครับ
แล้วบักเผ็ด
ถ้าพี่น้องเพิ่นบ่ฮู้นะเด้บ่อยาก หลายๆอย่างแบบภาษาบ้านเจ้าของเขาเจ้าบ่ฮู้เด้ นี่กระเบื้องนี่เขาเอิ้นจังไดกระเบื้องหลังคานี่
หึ
นี่หยังก็
กระเบื้อง
ปูพื้นเด้อการกระเบื้อง
กะโหล
อืม เอิ้นกะโหลบ่ อืม กระบู <laughs> กระบู <laughs> กระเบื้องครับกระเบื้องปูพื้นนะครับ บ้านเพิ่นเอิ้นกะโหลเนาะบ่าวก้องไปที่แรกบ่าวก้องก็บ่ฮู้ว่ากะโหลคือหยังเนาะ กะโหลกะโหลอิหยังบ่ก้องเข้าใจว่าเป็นหลังคา เป็นอ่าอิหยังก็ เป็นกระเบื้องมุงหลังคาครับ กะโหลที่แรกไปที่แรก
โอ้โหเผ็ดเลย
เฮ็ดอยู่หั่นแหล้ว สี่โมงแลงครับกำลังกินข้าวเที่ยง ว่าเฮ็ดของกำลังแล้วครับพี่น้อง ตอนน้อยเราก็เตรียมของเตรียมหยังให้เลยเนาะ อืม
กินน้ำไปเลย
เผ็ดจัง หืม
ขอกินน้ำไปเลย
ตัวน้ำมาเด้อ อืม ขอบคุณครับแซ่บเลย
ใส่ทั้งพริกแห้ง พริกสดพริกขั่ว
อืม เผ็ดอีหลีครับ อ่ะไปแล้วครับ โอ้ยตายตายตายโอ้ย ผัดกะเพราหมูชิ้นมาครับพี่น้อง ซื้อมาหั่นเป็น หมูแดดเดียวครับ น้ำด้วยครับ
กินข้าวแล้วอุ้มน้ำจิ้มให้เขาเลยลูก
อืม พูดทั้งแซ่บทั้งเผ็ดครับพี่น้องครับเข้ากันอำลำเลย แถมวันนี้ก็เอ้ยวันมื้อนี้เนาะพี่น้องเนาะ แถมมื้อนี้อากาศก็ร้อนร้อน ที่แรกว่าจะบ่กินเนาะครับพี่น้องแบบว่า เรื่องเป็นกระเพาะ เข้าเฮ็ดของมาแล้ว เหมือนเนาะ อ่ะครับมานี่เด้อพี่น้องเด้อ เฮาอยู่ร้านอาหารแล้วเฮาก็กินเบิดซุอย่างแหล้วเนาะพี่น้องเนาะก็เลยแบบว่าก็เลยแบบว่าอืม
นี่แกเผ็ด
มักอิหยัง
ฮะ
มักหยัง
มะยงชิด
เอาอวยหน้าพี่น้องเบิ่งนำนี่ติบ่เห็นพี่หน้าก็บ่เห็นเนาะ
กินเยอะ
บ่เคยกิน
อืม
อืมเผ็ดแล้วครับพี่น้องครับ เหมือนเมียเฮ็ดเส้นผมครับ มันเผ็ดอยู่ แฮงคนใส่แต่บักพริก อืม อืม มามาครับพี่น้องมา เหงื่อแตกเลยครับพี่น้องเบิ่งสิเหงื่อผมออกเลย เหงื่อหน้าเหงื่อตาออกเลยหน้าก็ขี้ร้ายแน่เด้อพี่น้องเด้อ ผมเป็นคนอีสานคนลาวเฮานี่แหละครับ อืม ท่านพี่น้องอยากมากินกับข้าวฝีมือบ่าวก้องมือสาวหนุ่ยมาแวะมาได้เด้อพี่น้องเด้อ อืม มื้อเช้าก็กินกับอิหยัง กับย่างกับย่างหมูครับ ย่างสันคอหมู มาอยู่นำเอื้อยก็กินทุกอย่างทุกแนวเลยเนาะ กินอยู่กรุงเทพก็ย้านเงินเบิด กล้ากิน มื้อนี้ใครแหน่เอื้อยเลาซื้อนั่นซื้อนี่มาไว้ให้กิน มาอยู่ในร้านอาหารเนาะแล้วก็ได้ครับ เฮ็ดกินได้ซุอย่างซุแนว อืม โอ้ยอืมตาแตกเลยพี่น้องเอ้ย อืม โอ้ยพี่น้องเอ้ย มันฮ้อนแนวนี้กินเผ็ดๆแนวนี้ ตายถิ่มไปซื้อไปจังเนาะครับ <laughs> เมียได้ผัวใหม่ไปจัง อืม อืมหยังเนาะ อืม ปวดแขวพี่น้องเอ้ยกินยาก กินเบิดทั้งสิ้นเนาะ เจอมีดก็มีคุณค่า โอ้เผ็ดเผ็ดพี่น้องครับ เผ็ดทางลีกูเหงื่อออกเหงื่อแตกเหงื่อแตนเลยครับพี่น้องเอ้ย สนุกเฮ็ดเส้นหรือเผ็ดคักเผ็ดแน่โอ้ย สิขาผัวซะบ่แบบนี้ โอ้ยเหงื่อแตกเหงื่อแตนเลยครับพี่น้องเด้อขออนุญาตเช็ดหน้าไว้ก่อนนะเด้อ ก็ จะขี้มูกขี้ดังนะ <laughs> ขอโทษขออภัยคนที่กำลังสิกินข้าวเด้อพี่น้อง อืม พี่น้อง กินข้าวแล้วแล้วท่านหน่วยเราก็ไปกรอก เฮ็ดเวียกต่อ เอาน้ำจิ้มเนาะ โอเคครับพี่น้องครับ เดี๋ยวมืออื่นรอคลิปใหม่เดี๋ยวมือแรงครับเดี๋ยวผมจะถ่ายคลิปมาพี่น้องเบิ่ง ไปตลาดเบิ่งครับโอเคครับพี่น้องครับขอบคุณครับที่เขามาติดตามบากองเด้อ